ความไถ TikTok เยอะเห็นร้านไหนขึ้น feed แม่ฉันก็สั่งมาลองอีกแล้วจ้ะ บอกแกสั่งร้านโคเรียดองมาให้หน่อยดิฉันเห็นเขาขึ้น feed บ่อยมาก ก็ขัดไม่ได้เนาะจัดมาเลยทุกอย่างอย่างละสองจิ้มซีฟู้ดเขาก็จะมีสูตรปลาร้ากับสูตรมะนาวสด เดิมด้วยแซลมอนดองชิ้นใหญ่เต็มมือ น้ำดองก็เข้าเนื้อรสกลมกล่อมไม่หวานเกินไปทีนี้ตอนกดสั่งมาฉันกับคุณนายอ้อคือตื่นเต้นมาก น้องคือกระเทียมหยกที่ใหญ่กรอบไม่เผ็ดไม่ฉุนเปรี้ยวนิดๆหวานหน่อยๆกลมกล่อมเวอร์ต่อมาก็กุ้งดองซีอิ๊วเกาหลีกุ้งตัวใหญ่ๆเนื้อกุ้งคือกรอบเด้งแล้วก็ขอย้ำว่าน้ำดองซีอิ๊วเขาเนี่ยรสชาติไม่เลี่ยนเลย ต่อมาของโปรดฉันเลยจ้าหมึกดองซีอิ๊วหมึกกรุบกรุบกรอบกรอบๆกินกับสาหร่ายแล้วก็ข้าวร้อนๆราดน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆคือฟิน ต่อมาคือแมงกะพรุนดองน้ำปลาเกาหลี ตัวนี้เป็นสูตรพิเศษของทางร้านตอนสั่งมาก็คิดว่าเฮ้ยรสชาติจะเป็นไงวะ พอกินไปเฮ้ยสาวมันอร่อยมันไม่มีกลิ่นน้ำปลาเลยกรุบกรอบกลมกล่อมนัวมาก สุดท้ายคือโฮตาเตะดองซีอิ๊วเกาหลี ดูอย่างหนึ่งคือร้านนี้นี่นอกจากจะชิ้นใหญ่แล้วยังให้เยอะอีกไอออบอกเนื้อหอยคืออร่อยกลมกล่อมเต็มคำมากสรุปเลยนะเผื่อใครจะสั่งตามสินค้าชิ้นใหญ่ให้เยอะน้ำดองกลมกล่อมไม่หวานเกินไป เทียมดองก็คืออร่อยที่หนึ่งอะเดี๋ยวแปะพิกัดสินค้า